Apple เพิ่มซัพพลายเออร์สำหรับ iPhone 14 รายใหม่เข้ามา เลี่ยงปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบสำคัญและชิป หรือ Apple มีแผนนำผลิตภัณฑ์ สาม รายการที่เลิกวางจำหน่ายไปแล้ว HomePod MacBook ขนาด สิบสอง นิ้ว และ iMac Pro กลับมาทำตลาดอีกครั้ง มาดูแรมของ iPhone ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึง iPhone 13 รวมถึง iPhone 14 ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple เพิ่มซัพพลายเออร์สำหรับ iPhone 14 รายใหม่เข้ามา เลี่ยงปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบสำคัญและชิป Apple เพิ่มซัพพลายเออร์รายใหม่อย่าง เอส จี Micro เข้ามา เลี่ยงปัญหาการขาดแคลนซัพพลายเชนและวัตถุดิบสำหรับผลิต iPhone รุ่นใหม่อย่าง iPhone 14 ที่กำลังจะเปิดตัวในปีนี้ หมิงชือกัว ระบุว่าบริษัท เอส จี Micron Corp ผ่านการรับรองคุณภาพที่เป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์สำหรับการผลิต iPhone 14 ให้กับ Apple เอส จี Micro เป็นบริษัทจากประเทศจีนที่เป็นผู้ผลิตสารกึ่งตัวนำและอุปกรณ์สำหรับสารกึ่งตัวนำในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กัวบอกว่า เอส จี Micro จะจัดส่ง Power Management Integrated Circuit พี เอ็ม ไอ ซี ซึ่งรวมถึงชิปต่างๆ ที่ใช้แปลงกำลังไฟและควบคุมไฟในแบตเตอรี่ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใน iPhone 14 ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ นี่คือครั้งแรกที่ เอส จี Micro ได้จัดส่งวัตถุดิบในการผลิต iPhone ให้กับ Apple โดยกัวคาดว่า Apple จะยังคงใช้บริการ เอส จี Micro ต่อไปในอนาคตเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการขาดแคลนซัพพลายเชนไม่ว่าจะเป็นการผลิตแผงจอและชิ้นส่วนหน่วยความจำยังคงเป็นปัญหาต่อเนื่อง เพราะในตลาดสมาร์ทโฟนมีความต้องการชิปสูง ทำให้อาจกระทบกับการผลิตสินค้าของ Apple ด้วย iPhone 14 หรือว่ามี สี่ รุ่นคือ iPhone 14 iPhone 14 Max iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max คาดว่าจะเปิดตัวช่วงเดือนกันยายนปีนี้ตามกำหนดการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ปกติของ Apple ครับ ที่มา Apple Insider หรือ Apple มีแผนนำผลิตภัณฑ์ สาม รายการที่เลิกวางจำหน่ายไปแล้ว HomePod MacBook ขนาด สิบสอง นิ้ว และ iMac Pro กลับมาทำตลาดอีกครั้ง Apple มีแผนนำผลิตภัณฑ์ สาม รายการที่เลิกวางจำหน่ายไปแล้วอย่าง HomePod MacBook ขนาด สิบสอง นิ้ว และ MacBook Pro กลับมาทำตลาดอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ อ้างอิงรายงานของ MacRumors HomePod รุ่นแรกเริ่มวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด และได้รับการพูดถึงในฐานะลำโพงระดับ High-End ด้วยราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ซึ่งแพงกว่าลำโพงอัจฉริยะของคู่แข่งอย่าง Amazon Echo และ Google Home จนท้ายที่สุด HomePod ก็ถูกปรับราคาลงมาเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ก่อนจะถูกยกเลิกการผลิตไปในเดือนมีนาคม สอ พันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันยังมี HomePod mini ยืนอยู่ในตลาด แต่มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างว่า Apple กำลังพัฒนา HomePod รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป เอส แปด แบบเดียวกับ Apple Watch Series แปด โดยขนาดใกล้เคียงกับ HomePod รุ่นแรก และมีการปรับปรุงจอแสดงผลด้านบนลำโพงด้วย แต่ช่วงเวลาการเปิดตัวยังไม่เป็นที่แน่ชัด MacBook ขนาด สิบสอง นิ้ว เปิดตัวครั้งแรกในเดือนมีนาคม สองพันสิบห้า มาในดีไซน์บางเบา แท็กแพดแบบ Force Touch แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้น มีพอร์ต ยู เอส บี ซี ช่องเดียว ภายในไร้พัดลม แต่ดูเหมือนประสิทธิภาพจะไม่เป็นไปตามที่ผู้ใช้งานคาดหวัง ด้วยโปรเซสเซอร์ Intel Core M แบบ Dual Core เร็ว หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ถึงแม้ในเวลาต่อมาจะมีโปรเซสเซอร์ Core ไอ เจ็ด ที่แรงขึ้น แต่ก็ไม่เหมาะกับดีไซน์บางเบา และถูกยกเลิกการผลิตในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเก้า ด้วยการเปลี่ยนถ่ายจากโปรเซสเซอร์ Intel มาเป็น Apple Silicon ทำให้ MacBook ขนาด สิบสอง นิ้ว สามารถกลับมามีอนาคตที่สดใสได้อีกครั้ง โดย มาร์ก กอร์แมน รายงานว่า Apple กำลังวางแผนจะเปิดตัว MacBook ขนาด สิบสอง นิ้วรุ่นใหม่ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ไม่ชัดเจนว่าจะอยู่ในกลุ่มใดในระหว่าง MacBook MacBook Air หรือ MacBook Pro iMac Pro คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปแบบ All-in-One ระดับ High-End ของ Apple เริ่มวางจำหน่ายในเดือนธันวาคม สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับจอภาพ Retina ห้า เค ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ใช้โปรเซสเซอร์ Intel Xeon แต่ยังคงการออกแบบทั่วไปเช่นเดียวกับอุปกรณ์ All-in-One อื่นๆของ Apple แต่ถูกยกเลิกการจำหน่ายในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม มาร์ก กอร์แมนเชื่อว่า Apple จะนำ iMac หรือ iMac Pro ที่มีขนาดใหญ่กว่ารุ่น ยี่สิบสี่ นิ้ว ในปัจจุบันกลับมาอีกครั้งในต้นปีหน้า ซึ่งอาจใช้ชิป เอ็ม ทู Pro และ เอ็ม ทู Max ที่มา MacRumors มาดูแรมของ iPhone ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึง iPhone 13 รวมถึง iPhone 14 ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ Apple ไม่ได้ให้ความสำคัญในการเปิดเผยสเปคแรมของ iPhone เท่าไหร่นัก ทำให้เราไม่เห็นขนาดความจำแรมของ iPhone ทุกรุ่น ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ทางการของ Apple แต่วันนี้เราจะมาเปิดเผยขนาดความจำแรมของ iPhone ทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึง iPhone 13 ในปัจจุบัน เหตุผลหลักที่ Apple ไม่ได้ให้ความสำคัญกับขนาดของแรม มาจากประสิทธิภาพของ iPhone ที่สามารถชนะคู่แข่งได้ แม้มีความจำแรมน้อยกว่า ตัวอย่างเช่น การทดสอบ PhoneBuff ในปี สองพันสิบเก้า พบว่า iPhone 11 Pro Max ที่มีแรม สี่ จิกะไบต์ มีความเร็วใกล้เคียงกับ Samsung Galaxy Note สิบ Plus ที่มีแรม สิบสอง จิกะไบต์ ขนาดความจำแรมของ iPhone ทุกรุ่น iPhone 13 Pro และ สิบสาม Pro Max หก จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone 13 และ สิบสาม mini สี่ จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม สี่ จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone 12 Pro และ สิบสอง Pro Max หก จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone 12 และ iPhone สิบสอง mini สี่ จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง สาม จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone 11 Pro และ สิบเอ็ด Pro Max สี่ จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone สิบเอ็ด สี่ จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone เอ็กซ์ อาร์ สาม จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max สี่ จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone X สาม จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone แปด Plus สาม จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone แปด สอง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone เจ็ด Plus สาม จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone เจ็ด สอง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone เอส อี สอง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus สอง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone หก และ หก Plus หนึ่ง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ iPhone หก iPhone หก Plus หนึ่ง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สาม iPhone ห้า เอส หนึ่ง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สาม iPhone ห้า ซี หนึ่ง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สอง iPhone ห้า หนึ่ง จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สอง iPhone สี่ เอส ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สอง iPhone สี่ ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ iPhone สาม จี เอส สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ iPhone สาม จี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ iPhone รุ่นแรก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ทั้งนี้บริษัทวิจัย TrendForce คาดว่า iPhone รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง จะมีความจำแรมดังต่อไปนี้ iPhone 14 Pro และ สิบสี่ Pro Max หก จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า iPhone 14 และ สิบสี่ Max หก จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ